มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย เป็นสถาบันการศึกษาในระดับอุดมศึกษา ที่มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆ เพื่อออกไปรับใช้สังคมและประเทศชาติ มีปณิธานและวิสัยทัศน์แน่วแน่ในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นให้เข้มแข็ง และเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น จึงได้มีโครงการภายใต้แผนงานยุทธศาสตร์เสริมสร้างพลังทางสังคม โครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย เพื่อจัดโครงการในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นให้เกิดความเข้มแข็ง และเกิดความยั่งยืน สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ภาควิชาสังคมศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ได้เห็นความสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่น และได้ดำเนินโครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นมาโดยตลอด ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2562 สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ ได้ดำเนินโครงการพันธกิจสัมพันธ์สร้างเยาวชนให้รู้รักสามัคคี และรู้บทบาทหน้าที่ของพลเมืองในพื้นที่เป้าหมายจังหวัดเลย ปีงบประมาณพุทธศักราช 2563 ได้ดำเนินโครงการส่งเสริมความรักสามัคคี เข้าใจสิทธิหน้าที่ภายใต้พื้นฐานของสังคมประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขพื้นที่จังหวัดเลย เพื่อให้เกิดความต่อเนื่อง และเป็นการต่อยอดให้โครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ในการเสริมสร้างให้เยาวชนในท้องถิ่นจังหวัดเลย เกิดความรักสามัคคี เข้าใจสิทธิหน้าที่ภายใต้พื้นฐานประชาธิปไตย ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จึงได้จัดโครงการเสริมสร้างพลังทางสังคม เยาวชนจิตอาสาพัฒนาท้องถิ่น รู้รักสามัคคี เข้าใจสิทธิหน้าที่ ด้วยวิถีประชาธิปไตย โดยได้น้อมนำพระราชนโยบายในด้านการจัดการศึกษาทั้ง 4 ด้าน มาเป็นแนวทางในการดำเนินโครงการ อันประกอบไปด้วย 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตมั่นคง มีคุณธรรม 3. มีงานทำ มีอาชีพ และ 4 เป็นพลเมืองดี ซึ่งสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติระยะ 20 ปี และแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ 23 ประเด็น ประกอบไปด้วย ยุทธศาสตร์ที่ 1 ด้านความมั่นคง ยุทธศาสตร์ที่ 3 การพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพ ประเด็นที่ 10 การปรับเปลี่ยนค่านิยมและวัฒนธรรม ยุทธศาสตร์ที่ 4 ด้านการสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางสังคม ประเด็นที่ 15 พลังทางสังคม ยุทธศาสตร์ที่ 6 ด้านการปรับสมดุลและพัฒนาระบบบริหารจัดการภาครัฐ ประเด็นที่ 20 การบริหารประชาชนและประสิทธิภาพภาครัฐ ประเด็นที่ 21 การต่อต้านการทุจริตและการประพฤติมิชอบ และประเด็นที่ 22 กฎหมายและกระบวนการยุติธรรม ซึ่งเป็นโครงการภายใต้แผนงานยุทธศาสตร์ส่งเสริมพลังทางสังคม โครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ยุทธศาสตร์ที่ 1 การพัฒนาท้องถิ่นเพื่อการส่งเสริมความรักความสามัคคี ความมีระเบียบวินัย เข้าใจสิทธิหน้าที่ของตนและผู้อื่น ภายใต้พื้นฐานประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ให้กับนักศึกษา เยาวชน และประชาชนในจังหวัดเลย นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ และจัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อพัฒนาท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดเลยอีกทางหนึ่ง ตัวชี้วัด ตัวชี้วัดเชิงปริมาณ 1. นักศึกษาและเยาวชน เข้าร่วมโครงการส่งเสริมความรัก ความสามัคคี ความมีระเบียบวินัย เข้าใจคุณลักษณะที่พึงประสงค์ 4 ประการ รู้จักสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่น จำนวน 200 คน 2. บูรณาการการเรียนการสอนรายวิชาปกครองท้องถิ่นไทย หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตรบัณฑิต ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ในการส่งเสริมความรักความสามัคคี ความมีระเบียบวินัย เข้าใจสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่น จำนวน 2 กลุ่มเรียน 3. นักศึกษาและเยาวชนจำนวน 200 คน เข้าร่วมกิจกรรมน้อมนำพระราชนโยบายด้านการจัดการศึกษา เพื่อส่งเสริมคุณลักษณะคนไทยที่พึงประสงค์ทั้ง 4 ประการ สู่การปฏิบัติในพื้นที่บริการของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย 4. มีเครือข่ายความรัก ความสามัคคี จิตอาสาของนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 2 กิจกรรม
ตัวชี้วัดเชิงคุณภาพ 1. เสริมพลังทางสังคมให้กับนักศึกษาและเยาวชน ให้เป็นผู้มีจิตอาสา รู้รักสามัคคี เข้าใจสิทธิหน้าที่ภายใต้พื้นฐานประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. มีเครือเยาวชนรู้รักสามัคคี มีจิตอาสา เพื่อพัฒนาท้องถิ่นในการเรียนรู้นอกห้องเรียน ประกอบไปด้วย โรงเรียน แหล่งเรียนรู้ และชุมชนที่มีศักยภาพและสามารถดำเนินกิจกรรมเพื่อเผยแพร่ขยายองค์ความรู้ได้ในวงกว้าง ร่วมมือดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง
ความสำคัญของโครงการ หลักการและเหตุผล เยาวชนถือเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ การสร้างเยาวชนให้เป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง มีความรักและสามัคคี เข้าใจสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่น จะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่าย เริ่มต้นจากสถาบันแรกของสังคม คือสถาบันครอบครัว เพราะสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่อยู่ใกล้ชิดกับเยาวชนมากที่สุด การปลูกฝังความรัก ความสามัคคี มีจิตอาสา และตระหนักถึงประโยชน์ของส่วนรวม จึงมีความสำคัญ เพราะปัจจุบันมีความเสี่ยงต่อปัญหาที่ท้าทายทั้งทางสังคมและเศรษฐกิจ ดังนั้น การพัฒนาครอบครัวไทยให้มีความรัก มีพลังสำคัญต่อประเทศชาติในอนาคตได้อย่างเหมาะสม นอกจากสถาบันครอบครัวแล้ว สถาบันการศึกษาเป็นอีกหนึ่งสถาบันที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการปลูกฝังและเสริมสร้างให้เยาวชนเกิดความรักและสามัคคี เข้าใจสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่น เพื่อให้เยาวชนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคม ชุมชน และประเทศชาติให้พัฒนาและเกิดความสุข วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อส่งเสริมความรัก ความสามัคคี ความมีระเบียบวินัย เข้าใจสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่นภายใต้พื้นฐานของประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ให้กับนักศึกษา เยาวชน และประชาชนในจังหวัดเลย 2. เพื่อสร้างเครือข่ายความรัก ความสามัคคี เข้าใจสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่น ภายใต้พื้นฐานประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ของนักศึกษาและเยาวชนจำนวน 2 เครือข่าย 3. เพื่อจัดกิจกรรมจิตอาสาของเครือข่ายนักศึกษาและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดเลยจำนวน 2 กิจกรรม 4. เพื่อบูรณาการการส่งเสริมความรัก ความสามัคคี เข้าใจสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่น ภายใต้พื้นฐานประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตรบัณฑิต จำนวน 1 รายวิชา ผลผลิตโครงการ 1. นักศึกษา อาจารย์ เยาวชน และประชาชนจำนวน 200 คน เข้าร่วมโครงการที่เกี่ยวข้องกับการน้อมนำพระราชโยบาย ในพื้นที่บริการของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย จำนวน 2 กิจกรรม
2. มีการบูรณาการการเรียนการสอนในรายวิชาการปกครองท้องถิ่นไทย ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 2 กลุ่มเรียน ในการส่งเสริมความรักความสามัคคี ความมีระเบียบวินัย เข้าใจสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่น ภายใต้พื้นฐานประชาธิปไตยอันทรงมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 3. มีสองเครือข่ายรู้รักสามัคคีของนักศึกษา เยาวชน และประชาชน ในพื้นที่จังหวัดเลย 5. นักศึกษาสาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์เข้าร่วมโครงการส่งเสริมความรักความสามัคคีร้อยละ 25 ผลลัพธ์โครงการ เกิดกิจกรรมการน้อมนำพระราชโยบาย และมีเครือข่ายดำเนินกิจกรรมด้วยสมาชิกที่มีความต่อเนื่อง หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตรบัณฑิต มีการบูรณาการความรักความสามัคคี ความมีระเบียบวินัย เข้าใจสิทธิหน้าที่ของตนเองและผู้อื่น ภายใต้พื้นฐานประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ในเนื้อหารายวิชาการปกครองท้องถิ่นไทย ปีการศึกษา 2564 และมีกิจกรรมจิตอาสาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของนักศึกษาและเยาวชน ผู้เข้าร่วมโครงการ